ก็ทำสำเร็จแล้ว ข้าก็ให้เอ็ง มันเป็นของเอ็ง
ครับผม
แล้วเป็นไง เจ้าไปหา มีอะไรไหม
หงพายแล้วครับ
มันได้ไปตามรังควานเอ็งไหม
ก็ไม่นะครับตั้งแต่ที่ท่านให้เหล็กไหลผมเป่าไปทีหนึ่งก็ที่ท่านสอนคาถาผมคาถานั้นมาก็ กระเจิงกระจุยไปหมดเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีลุงป้านาอาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม PEE ชมป่านะครับวันนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ออกจากป่าเลยนะ ก็ไปเอาไว้ ไม่รู้ว่า มันคืออะไรนะครับ แร่ดำทมิฬโอ้ผมนี่ ไม่ได้ออกจากป่าหลายวันเลยก็ เดี๋ยว ภารกิจวันนี้ก็คือเอาไปให้ พระราชานะเพราะพระราชาเนี่ยเขาจะให้ ลูกชายของท่านนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรีบไปแล้วเพราะเวลาขณะนี้ก็ประมาณ 4 โมงกว่าจะ5 โมงเย็นแล้วนะครับก็ผมเนี่ยหลับเพิ่งไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรนะก็เพิ่งตื่น ก็เดี๋ยวเราจะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราจะไปกันเลยนะครับพี่ๆแต่ก่อนจะไปเนี่ย ฝากพี่ๆ FC ลุงป้านาอาทุกๆท่านเลยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผม PEE ชมป่าด้วยนะครับ แล้วก็คนที่มาดูคลิปผมเป็นคลิปแรกหรือหลายๆคลิป ที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝาก ติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราจะไปรับชมคลิปกันเลยครับไป let's go ไป เราก็เดินทางกันต่อเลยนะครับก็นี่ก็เดินทางต่อมาเป็นเวลา ชั่วโมงหนึ่งแล้ว ขณะนี้ก็เป็นเวลา5 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะเดินทางกลับบ้านนะถ้าผม ได้ให้ ไอ หินนี้กับ พระราชานะครับผมก็จะ เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับพี่ๆเพราะว่ามันก็ มันเหนื่อยมากๆด้วย ล้ามากๆแล้วนะครับตอนนี้ก็ ผมเนี่ย โทรมมากๆก็เดี๋ยว ต้องกลับบ้านด้วย ต้องกลับบ้านแล้ว ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยนะครับ ทางขึ้นเนี่ยมันก็จะมี อันนี้ก็จะถึงครึ่งทางแล้วนะครับพี่ๆทางนี้ ตอนนี้ผมก็ปวดขามากๆเลยนะ ก็คือจะไม่ไหวละ แต่เห็นพี่ๆกดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจผมเนี่ย มีแรงขึ้นมาเลยนะครับ อุ้ยลื่นมาก ก็เหมือนถ้าครึ่งทางเนี่ยเราจะเจอหินคล้ายๆพระพุทธรูปเลยนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ย จะอยู่สูงเป็นพิเศษนะครับแสงก็จะมา ถึงกว่าเมื่อกี้หน่อย ตอนนี้ก็ได้ครึ่งทางละ ถึงหินก้อนเดิมแล้วครับพี่ๆ ก็ มากี่ครั้งนะผมก็ต้องยืนดูสักพักหนึ่งนะก็สงสัยว่า ลายตรงหินเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับพี่ๆ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ แต่เห็นอาจารย์อวนบอกว่า มันจะเกี่ยวข้องกับ เมืองลับแลหรือว่า เมืองนาคาอะไรสักอย่างนี้นะครับ ผมก็ต้องว่าจะหาเวลาเนี่ยไปกราบไหว้ท่านอาจารย์อวนสักครั้งหนึ่งนะครับ ท่านอาจารย์อวนนี่ก็มีอิทธิฤทธิ์เยอะเลยนะครับ ก็ผมเห็นเนี่ยพอๆกับ พระราชาเลยนะ แต่พระราชาเนี่ย เขาจะมีขอบเขตที่ว่า เขาเป็นกษัตริย์นะครับ จะออกจาก บริเวณเขตเมืองเนี่ยได้ไม่ไกลนะครับก็คือถ้าเขาออกจากเมืองเนี่ยจะออกไปได้ไม่ไกลนะ เหมือนแรงเขาจะหายไปหรือว่า เหมือนจิตจะ ไม่แข็งแรงนะครับ ก็คือเหมือนพลังเนี่ยหายไปเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ เพราะชาวลับแลก็ ผมว่าเป็น คนดีคนหนึ่งเลยนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวเราจะ ตัดภาพไปตอนที่ใกล้จะถึงกันดีกว่าผมขอนั่งพักสักครู่หนึ่งนะครับพี่ๆ ก็ขอสัก5 นาทีแล้วกัน ก็ดูนะพี่ผมจะให้ดูอีกทีก็คือ มันก็ใสๆนะ ผมก็ ต้องรีบเอาไปให้ทันแล้วนะผมก็ไม่ไหวแล้วนะครับ หน้าผมเนี่ยคือโทรมมากๆเลยนะครับ คือต้องกลับไปพักที่บ้านสักอาทิตย์หนึ่งละต้องขอ ราชาพักนะครับ เราก็ต้องเล่าเหตุผลไปว่าเราก็เป็นแค่มนุษย์ธรรมดานะครับเราก็ต้องการเวลาพักสักหน่อยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราแย่มากเลยนะครับ เราจะ แบบอาจจะทำอะไรไม่ไหวเลยนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็อาการเนี่ย เริ่มแย่แล้วนะก็วันนี้จะเป็นวันที่ผมเดินทางกลับบ้าน พี่ๆจำพี่ซูได้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะกลับบ้านไปหาพี่ซูนะครับ เพราะพี่ซูเนี่ยอยู่บ้านกับผมนะ ก็ผมตอนนั้นพี่ๆ FC ที่ติดตามผมก็น่าจะ รู้จักแกดีนะครับ โอ้ย น่าจะพี่ซูไม่พี่ซูก็น้องซูนะเพราะเขาบอกไม่รู้ว่า22หรือว่า12แต่ผมก็จะทำตามสัญญานะครับที่ถ้าผู้ติดตาม 5,000 เนี่ย จะ ตัดผมให้เขา แต่ผมก็ให้ น้องน็อตเนี่ยพาพี่เขาไปตัดผมละ เดี๋ยว คลิปถ้าผมลงถ้าพี่ๆเห็นคลิปเนี่ยคลิปหน้าเนี่ย ก็คือจะ พี่ๆจะเห็นพี่ซูตัดผมนะ ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่ๆ เดี๋ยว ผมจะ ไม่พูดมากแล้วนะครับเดี๋ยว จะ ไป รีบไปดีกว่าจะเดินทางกันต่อด้วย เพราะอาการผมตอนนี้ก็ ไม่น่าจะไหวเท่าไหร่ละต้องรีบเดินกลับบ้านละ ไม่งั้นก็ ผมจะให้องค์ราชาเนี่ย ช่วยส่งผมไปถึงนอกป่าก็ยังดี ก็ เดี๋ยว เราเริ่มชมคลิปกันต่อเลยครับพี่ๆทุกคน ก็ ขึ้นเสร็จก็ต้องลงนะครับ ก็คือตอนนี้ เกือบหัวทิ่มเลย ตอนนี้ก็คือขาผมเนี่ย อ่อนไปหมดแล้วนะครับ ก็ใกล้จะถึงแล้ว ต้องรีบเดินหน่อย ก็ข้างหน้าแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นทางที่มาไว กว่าเดิมนะครับ เส้นนี้แหละพี่ๆทุกคน จะถึงประตูทางเข้าเมืองลับแลแล้ว พอประตูทางเข้าเมืองลับแลนะอยู่สูงมากเลยนะครับ พี่ๆก็ อย่าเพิ่งรำคาญเสียงผมนะเสียงผมคือ แหบนะครับ ไม่สบายด้วยครับ พระราชาครับ
เอ็งมาแล้วหรือหนุ่ม
ใจ
ฮ่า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 
สวัสดีครับ
เออวันนี้นั่งก่อนนั่งก่อน
ก่อนจะนั่งผมขอให้ ผมไปเอามาได้แล้วครับ
นี่หรือ
ใช่ครับ โอ้ย
ทมิฬดำ ช่างเป็นบุญตาของข้ายิ่งนักฮ่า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 
ขอนั่งก่อนนะพี่ เป็นไงครับผมไปเอามาให้แล้ว
สวยงาม ยิ่งนัก
ขอโทษพี่ๆที่กล้องสั่น
ข้า พยายามจะไปเอาหลายรอบแล้ว แต่ข้า ไม่เคยไปได้เลย
ทำไมล่ะครับ
เพราะว่าจิตของข้า มันยังไม่มั่นคงนัก ถือว่าเองนี่ เป็นคนเหนือคนจริงๆแร่ทมิฬนี้สวยงามยิ่งนัก ฮ่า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 
ขออนุญาตเป็นนั่งคุยกับท่านใกล้ๆดีกว่านะ
มา
ก็กราบสวัสดีอีกรอบนะครับ แล้วท่านคดไม่ออกมาเอาแล้วครับ
ที่จริงแล้ว ทมิฬดำอันนี้ ข้าแค่ลองใจเองเท่านั้น จริงๆแล้วมันเป็นของเอง ข้าแค่ลองใจเองไอ้หนุ่ม
ลองใจผมเหรอครับ
ใช่แล้ว สวยงามยิ่งนัก
มันเป็นของผมแน่ครับในเมื่อผม ท่านให้ผมไปเอาให้ท่านคด
เพราะว่าข้าแค่ลองใจเอง ลูกชายข้า ของดีข้าก็มี แต่ของสิ่งนี้ มันคือการลองใจ มันเหมาะกับเอง <laughs> ไหนๆเองก็ทำสำเร็จแล้ว ข้าก็ให้เอง มันเป็นของเอง
ครับผม
แล้วเป็นไง เจ้าไปหา มีอะไรไหม
หงพายแล้วครับ
มันให้ไปตามรังควานเองไหม
ก็ไม่นะครับตั้งแต่ที่ท่านให้เล็กไลผมเป่าไปทีหนึ่งก็ที่ท่านสอนคาถาผมคาถานั้นมาก็ กระเจิงกระจุยไปหมดเลยครับ
หายากนะดำทมิฬเล่มนี้ มันไม่ใช่ของธรรมดา
ผมดูมันคล้ายๆเหมือน ไม่รู้ว่าตอนนี้ท่านรู้จัก ท่านน่าจะยังไม่รู้เกี่ยวกับ นอกโลกนะครับ เหมือนมันเป็น อุกกาบาตเนี่ย มันก็เป็นหินชนิดหนึ่งอะครับท่านมันก็เป็นแร่เหมือนกันครับแต่มันอยู่ข้างบนนู่น แต่ไม่รู้ว่าท่านจะรู้จักหรือเปล่า มันตกมาจากบนฟ้าครับ
เองไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วไอ้หนุ่มเอ้ย คนเหนือคนจริงๆ ข้านี่นับถือใจเองจริงๆเลยไอ้หนุ่ม
ครับขอบคุณครับ
ข้านี่เลือกคนไม่ผิดจริงๆ
ครับผม เดี๋ยว ถ้าเสร็จภารกิจนี้ผมขอพักก่อนนะครับ
อืมได้ได้
ก็คือ จะกลับไปพักที่บ้านสัก อาทิตย์หนึ่ง ก็ ถ้าท่านมีอะไรท่านก็แค่ส่งเสียงมานะครับ ในส่องที่ท่านส่องให้ผมประจำ
อืม
ก็ผมขอตัวพักสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ
โอเคโอเค มา เดี๋ยวข้าจะ ให้พรแก่เจ้า ถ้าดำทำให้นี่ข้าก็จะให้แก่เจ้า รับไว้ซะ
ครับผม
<laughs> ในที่สุด เอ็งก็ทำสำเร็จ ข้าปลื้มน้ำใจเอ็งมาก
ขอบคุณครับผม ก็ ผมว่าเดี๋ยวผมต้องขอตัว ไปก่อนดีกว่าครับ ผมขอ เดี๋ยวผมค่อยมาเจอท่านใหม่ตอนนี้ผมรู้สึก ไม่ค่อยสบาย ท่านช่วยเป่าให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ ข้าจะช่วยเจ้าเอง
พี่ๆผมขออนุญาตถือกล้องไปใกล้ๆได้ไหมครับ
มา ข้ารับประกันว่าพรุ่งนี้ อาการไข้เองต้องหาย
อืมครับผม อืม ขอบคุณครับ
เอ็งจะกลับแล้วหรือ
ครับผม
โอ้นี่ก็จะมืดแล้ว เดินทางปลอดภัย
รู้สึกแรงเนี่ยกลับมาเลยครับ แรงดีมากเลยครับ โอเคครับท่าน ก็ ผมขอสวัสดีท่านอีกรอบครับผมขอกลับแล้วครับ
โชคดีโชคดี
ครับผม เจอกันใหม่ครับ ท่านหายไปแล้วนะครับพี่ ขอนั่งก่อน ท่านให้ผมเฉยเลย ตอนแรกท่านบอกจะให้ ลูกชายท่านนะครับ ก็คือท่านคด ดูดิพี่ๆเหมือนมันเป็น ดินอะไรสักอย่างนะ มันไม่เหมือนของใครเลย มันเป็นเหมือนก้อนหิน แล้วก็จะมีอะไรแวววาว ถ้าคือผ่าเนี่ย ผมว่ามันน่าจะเป็น เหมือนหยกหรือเปล่า ถ้าผ่าข้างในนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่สวยมาก สวยมาก ก็ยังไม่ได้ถามท่านเรื่องสรรพคุณของมันเลยนะครับ แต่ผมว่าน่าจะ เกี่ยวกับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะ เดี๋ยวผมก็ ค่อยมาถามท่านใหม่นะ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันเลยดีกว่าครับพี่ๆ เดี๋ยวผมจะถ่ายตอน เราเดินทางกลับกันดีกว่าพี่ๆไป ก็ เราเดินทางกันต่อเลยนะครับ ก็ท่านบอกว่า ผมเข้าไปเมื่อกี้ท่านก็ซิบข้างหูผมนะครับ ก็คือ ถ้าออกจากเขตเมืองลับแลเนี่ยให้ผมส่งจิตอธิษฐานถึงเขา ผมก็จะ กลับไปอยู่ที่บ้านเลย ก็คืออยู่หน้าบ้านเลยนะครับ ก็เดี๋ยวต้อง ใกล้จะออกจากเขตเมืองลับแลแล้วนะครับ ก็ก่อนจะไปก็ เดี๋ยวใกล้จะถึงละพี่ๆ ผมก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆ FC ลุงป้านาอา พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่ เป็นกำลังใจให้ผมคอยส่งกำลังใจให้ผมนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆจากหัวใจนะครับ ก็ อย่าเพิ่งเบื่อผมกันนะ ช่วยอยู่ จนผู้ติดตามผมขึ้นหมื่นด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณ ทุกๆคนจริงๆครับ ก็เดี๋ยว เราจะไปกันดีกว่า แต่กว่า จะได้ไปนี่ผมว่าต้องเดินนิดหน่อยนะ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ผมก็ทำเต็มที่ ทุกคลิปเลย คืออะไรเนี่ยผมก็พยายามทำเต็มที่นะครับ ไปโอเคครับพี่ๆเดี๋ยว ผมขอตัว กลับบ้านแล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย กด ช่วยฝากวอนพี่ๆเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผม PEE ชมป่าด้วยนะครับ เดี๋ยวเรา ค่อยมาเจอกันใหม่ ครับทุกคน โอเคครับ บ๊ายบาย let's go.